สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ มา อูเสียนครับ มาชมหน่อยครับนี่โชว์วอครับโชว์วองานนี้ โชว์วอครับ เออมือ <laughs> เฮ้ย เอาไปใส่รถไถเอา <laughs> เออ นี่ก็จะเป็นงานเทอร์โบครับ เปลี่ยนโครงใหม่ นี่โครงซิ่งครับ นี่จะเป็นวอครับ มันมันมีใหญ่สุดเบอร์อะไร
เบอร์แปดจุดห้าเบอร์เก้า
นะแต่มันหายากว่ะ
เบอร์เก้ายากแปดจุดห้าพอได้แต่ราคามันสูง
อืมแต่เสียงมันดีใช่ไหม
ถ้าเน้นแค่แค่พอมีเสียงอ่ะก็ใช้แปดจุดห้าคือจบ ตามงบพอมีนะแต่ถ้าเน้นสวยก็ใส่ลูกเล็กได้หลายลูกเลย
นี่ครับ สามคนเล่นจริงครับนี่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดังเพราะครับ
ดังเพราะดังยาวด้วย
ดังยาวเลยครับ ไม่ใช่ดังแมบนะครับ <laughs> นี่ โชว์เลยครับโชว์เลยงานนี้ นี่ มาฟังเสียงกันหน่อยครับ
อะไรตัว
ด้วย
ใจคอมา
ไปจับเนี่ย
จับไปหน่อย
จับไปหน่อยดิ อยากฟังเสียงก็ต้องจับหน่อยครับเอ้ยมานั่งนี่มานั่งนั่งนี่เออ แย่งชินหมดเลยเนี่ย เอาเสียนจัดให้ครับนี่ไม่เคยขัดครับ มาอูนี่ไม่ผิดหวังครับเฮ้ยมันอย่าหันไปใส่หูเราทีล่ะ แม่หนอไปชันมา อย่าปล่อยนะมึง
ตกใจแล้วนึกอยู่ไหมเหรอ
เฮ้ย ป้า สุดจัดครับนี่ของญี่ปุ่นแท้ครับดูป้ายญี่ปุ่นยังไม่หลุดเลยพี่เอ้ย จะได้มีวาสนาอะไรของเขา หมื่นห้า หมื่นห้าอืม นี่ครับสวยครับ เบอร์เจ็ดครับผมนี่ สวยครับเดี๋ยวเลยครับ เอา ไปเก็บของแพง ถือนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวอยากได้ครับถือนานเดี๋ยวขอซื้อเสี่ยอั๋นอีกช่วยอีก
ตอนแรกว่าไม่ใส่เทเลอร์เลยใส่สองแล้วพอแล้ว
นะ
เทเลอร์ขายแล้ว
นี่นะ
เออจะหามาปั้นเหมือนเซเบียเลยหาไอ้ทำหัวยาวเพราะเราปั้นแค่พอยายเอา
โอ้
เอาเงินนั้นมาหมุนรถก่อน ขายให้เจ้าของโรงคอสบุรีรัมย์
อ๋อ
ไปทำสีเขียวให้เขาใหม่
ขยับช่วงอยู่บ่
ขยับช่วง
ทำเป็นแหนบ ขายแพงไหม
ล้านแสนครับ
ไม่แพงราคานี้ไม่แพงหรอก แค่ต่อกับบักก็ สองแสนกว่าแล้วอ่ะ
สองแสนแปดผม
เออ
เพราะเหล็กยาวพิเศษกว่าคนอื่นไง
เออ
ที่ทำให้ขึ้นของน้ำซีอ่ะ เพิ่มกว่าคันเก่าแผ่นเลสอีกแผ่นแล้วกับเนี่ยประมาณเนี้ย
อืม นี่ครับสำนักอีสานใต้ครับ สุดจัดครับผมบอกเลยสุดจัด
เราให้เขามาใส่เครื่องเสียง
นี่นะ จัดเครื่องเสียงอีก
งบสามหมื่น
โอ้คันนี้จัดเต็มครับเครื่องเสียงงบสามหมื่นครับโอ้ นี่ก็ กั้นอูครับกั้นอูไว้เอ่อพักป่ากล้วยเป็นนู้นต้องทำสีครับ ฝั่งนี้มาตกแต่งครับ อย่างว่าอย่าตัดสั้นต่ออนาคตเรานู่นแหละครับถึงสีเลนแน่นอนครับ
ไอ้คนไลฟ์เกลือก็ทำดึกเพราะช่างเขาชอบทำดึกทำอะไรเลยเราก็ไลฟ์ทำเหมือนคล้ายๆเหมือนมีห้องอบให้เขาเลยแบบนี้นะ
อืม ให้เขาทำไปเลยไม่มีฝุ่นมีอะไรเนาะใช่ไหม
นั่งฟังด้วย
พัฒนาไปเรื่อยครับอูเราไม่หยุดยั้งครับผมทีมงานจัดไปครับ
เอาเลย ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับเดี๋ยว ทำไปก็เก่งเองครับ คณะรถเสียเลิฟบ่ ปีนี้จัดเลยแกแกไม่มีรถมาปีหนึ่งบ่
ใช่เขาเพิ่งขายตอนที่ขาย
เนาะ นั่นแหละ
ในปีที่แล้วท่านบอกว่าจะครบ จะครบหนึ่งปีแล้ว
เออ
ผมก็มาลงทุนให้กำไรพันห้าหมื่นห้าหมื่นดีกว่าวิ่งดินจน
เออ โอ้
ได้เดือนห้า
เอากับผมไหม ไม่เดี๋ยวเอากับผมเดี๋ยวผม ต่อดำแล้วขับมาแต่งที่นี่นะ นี่ครับรถเสียเลิฟครับคันนี้ โอ้ เจ้าเลยนะครับเชื่อมอู้เชื่อมเต็มเลยครับดู การเชื่อมของ ของเสียเลิฟครับแต่ก่อนใช้เดก้าครับตอนนี้หันมา เป็นเมกาแล้วเพราะว่า อยาก up step เหมือนกันครับ up รุ่นเนาะเนาะ สวยงามครับ เดี๋ยวเลยนะพี่น้อง ธรรมดาครับ พี่จับเหรอ ล้างสโบก็ล้างไปแต่งก็แต่งไปครับ นี่ผมชอบบังฝุ่นทรงนี้มากครับ แต่รถผมมันใส่ไม่ได้ เอฟ ซี มันถอดกองไม่ได้ครับใส่ตรงนี้ เดี๋ยว สุดจัดครับ เท่าแก่ก็เดินเลือกรถครับไม่รู้ว่าเอาคันไหนนะครับนะ จบคันไหนครับลูกพี่คันนี้หรือเปล่า คันนี้เลยกลับบ้านเนี่ย โอ้
ลูกค้าบางคนเขาไม่เข้าใจแล้วเหมือนว่าเราใส่ราวมาดูเราเราใส่แบบไม่ใช่ว่า
อ่า
ตัวธรรมดาแล้วกระจกเราก็ยัดเต็ม
อ่า อ่า
ขากระจกลองดูไม่ใช่ขาธรรมดาแล้ว
หนาตึบบ่
ขาหนาแล้วขาหลบโค้งให้อ่ะ ไม่ใช่เป็นขาธรรมดาคือทรงมันได้อ่ะ
อ๋อ นั่นแหละ โอ้ดูดูเหล็กเขาครับดูเหล็กเขาอะ หนามากครับนี่
ไม่ใช่เหมือนที่เขาทำขายเหมือนพวกที่ที่ร้านนั้น
นี่ เออ ดู
อ๋ออันนี้ให้ใส่ใบไม้มันใส่เนี่ย
รอมากครับ
ใส่ลืมมั้ง อันนี้ลูกน้องใหม่เรียงยังไม่ถูก ของนี้ต้องใส่ใบไม้
นี่นะ
ใส่ใบไม้ตัวตัวตัวแท้
เออ
ใส่ใบไม้ตัวแท้มันจะดีตัวเทียมกลับไปมันสั่นมันตก
นะ อ๋อมันมันคอมันหักเนาะ
ใช่ครับเพราะไอตัวไอตัวแผ่นประกบอะมันบาง
อื
เวลาใช้เราโดนไปปุ๊บดัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะอ่อนถ้าตัวเทมันหนา
ม อืม นี่ครับคนแต่งเขารู้หมดแล้วครับตอนนี้เพราะว่า ทำมาไม่รู้กี่คันแล้วเนาะทำไปแล้วลูกค้าก็ตีมาก็มาแก้ไขครับ ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็ ลูกค้าตีมาตีไม่ได้ก็โอ้ไม่ไหวเนาะใช่ไหม
เหมือนกับว่าบางคนทำเหมือนอูผมทำสีไม่ดีอย่างงี้อย่างงี้ก็คือ
อ่า
คือความหวังผมก็จ้างช่างไปแล้วอ่ะอีกอย่างคือ
ใช่
ทุกวันนี้ผม เท่ากับว่าแพงกว่าที่เคยให้เขาต่อมา
ใช่
คือช่างสีที่มาเหมาทำเท่ากับว่าทั้งสีทำหมดไป
ใช่
รถเก่าอ่ะหมดสามหมื่น
นั่นแหละ มันก็อย่างนั้นเลยพี่
มันแพงนั่นแหละผมก็เลยว่าความหวังอยู่ที่ช่างสีก็คือให้เขาช่วยดูแลเพราะเราไม่ได้ทำเองไง
นั่นแหละ ใช่ ให้เขาดูรายละเอียดดูอะไรให้เนาะ
เรามาเช็คความพร้อมแค่รถ
ครับ
ดูเก็บรายละเอียด
นี่ครับนี่อย่างสีตะเลิบนี่อู้สวยครับโคตรสวยอ่ะ สีนี่นี่เจียวเลยครับ มันก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกสีเลยครับ บางทีลูกค้าเลือกสีไม่ถูก มันก็ไม่สวยเหมือนเดิมครับ นั่นแหละ
ไม่เหมือนเหมือนว่าถ้าลูกค้าเออเทียบเทียบรถในอู่ให้ดูสีเราพอทำได้แต่ลูกค้าชอบเอารูปมาให้ดูผมบอกว่าพี่มันทำไม่ได้
มันมัน เออ นั่นแหละบาง
รูปบางรูปกล้องแต่ละกล้องเหมือนกันที่ไหนล่ะ
นั่นแหละ
มันบางคนโทนสีออกไปนู่น
เอา รถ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 คันเดียวแต่คนละกล้องนี่ก็ไปแล้ว
ใช่
จบแล้ว
ก็เหมือนเหมือนไอ้คันสีบรอนซ์นั่นน่ะที่ทำลูกค้า
นี่ครับงานสีก็เหมือนกันครับ เพราะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างครับนะเอา
สีทำไม่ค่อยได้สนใจ
ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ